ครับ ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชม นักสะสมคนรุ่นใหม่ คนชอบเหรียญทุกคนทุกท่าน สวัสดี FC ทุกทุกภาค ที่ติดตามรับชมและเป็นกำลังใจให้กับทางช่องพาเบิง ชาแนลมาโดยตลอด และก็ขอบคุณ FC ที่กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับ ทางช่องพาเบิง ชาแนลนะครับ ก็สิพาไปเบิงเหรียญที่ทางช่องของเฮานำมาขาย นำมาแบ่งปันให้กับท่านผู้ชมนะครับ ก็เป็นเหรียญ 1 บาทของในหลวงรัชกาลที่ 10 เป็นเหรียญพระเศียรขวางและพระเศียรตรงนะครับ ครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอบคุณนะครับ FC ที่ติดตามแล้วก็รับชมโฆษณา แล้วก็บ่ข้ามโฆษณานะครับ ต้องขอบคุณหลายๆ สำหรับการกดไลค์นะครับ ครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับ คลิปวิดีโอนี้ก็สิพาท่านผู้ชมนะครับ ไปเบิ่งเหรียญสองเหรียญที่สินำมาแบ่งปันท่าน ก่อนอื่นนะครับก็ต้องแจ้งท่านผู้ชมก่อนนะครับว่า เบิ่งคลิปวิดีโอแล้วนะครับ ต้องการอยากสิได้เหรียญที่นำมาแบ่งปันนำมาขายนี่นะครับ ก็ช่องทางการติดต่อของเฮาก็แนะนำนะครับ ให้ท่านคอมเมนต์มาขอนะครับ เป็นหยังจะให้คอมเมนต์มาขอนะครับ ถ้าคนที่ต้องการเหรียญอีหลีนะครับ เบิ่งคลิปแล้วอยากสิได้เหรียญอีหลีนี่ก็คือคอมเมนต์นะครับ เฮาอ่านคอมเมนต์ตลอดนะครับ อ่านคอมเมนต์หลังจากที่คลิปวิดีโอที่เฮาปล่อยไป เฮาก็ปล่อยไปได้มื้อหนึ่งนะครับ เฮาก็อ่านคอมเมนต์เลยนะครับ เฮาก็เข้าเบิ่งคอมเมนต์ เพื่อเฮาสิอ่าน เพื่อเฮาสิเบิ่งว่ามี FC คอมเมนต์มาบ่ แล้วเฮาก็สิได้ตอบคอมเมนต์ไป นี่คือทางช่องของเฮาขอแนะนำแบบซี้นะครับ ถ้าต้องการเหรียญนะครับ คอมเมนต์เข้ามาขอช่องทางการติดต่อ เฮาก็สิให้ช่องทางการติดต่อไป ได้ช่องทางการติดต่อไปแล้ว ขั้นตอนของการซื้อขายก็สิตามมานะครับ ถ้าเฮาบอกช่องทางการติดต่อไปก่อน นะครับ ก็บ่มีประโยชน์หยังนะครับ ก็บ่มีประโยชน์หยังนะครับ ถ้าท่านบ่สนใจกับเหรียญ บ่อยากได้เหรียญนะครับ ก็บ่มีประโยชน์อิหยังนะครับ ฉะนั้นทางช่องของเฮาล่ะนะครับ ทางช่องพาเบิ่ง ชาแนล นี่นะครับ ก็ต้องแนะนำท่านผู้ชมนะครับ ถ้าต้องการเหรียญนะครับ ต้องการเหรียญแล้วก็คอมเมนต์เข้ามาก่อน คอมเมนต์ขอช่องทางการติดต่อก่อนนะครับ ในขั้นตอนต่อไปเฮาก็จั่งค่อยซื้อขายนะครับ พูดคุยเรื่องราคา พูดคุยเรื่องเหรียญงามบ่งามจั่งซี้นะครับ เฮาก็สามารถที่คุยกันให้ได้ก่อนนะครับ ตกลงกันก่อน จั่งมีการซื้อขายกันนะครับ ก็บ่แม่นธรรมดานะครับ เฮาก็บ่ได้มาเฮ็ดเล่น ทางช่องของเฮาก็มาขายอีหลีนะครับ ขายจริงๆ นะครับ ครับ มาเบิ่งกันเลยนะครับ เหรียญที่เฮาสิต้องมาขายคือเหรียญพระเศียรขวาง แต่ถึงสิขวางบ่ 100% นะครับ เหรียญนี้เฮาก็ขาย 300 บาทนะครับ ขายเหรียญละ 300 บาท ด้านหลังนะครับ ก็สังเกตนะครับ เหรียญ สังเกตเหรียญพระเศียรขวางนี่ อันดับแรกนะครับ เฮาสังเกตฐานเหล็กเนี่ยนะครับ ฐานเหล็กคีบ ให้มันตรงก่อน เฮาจึงค่อยสังเกตเหรียญ ในส่วนเหรียญนี่นะครับ ช่วงใดช่วงหนึ่งด้านข้าง หรือว่าตรงกลางเนี่ยนะครับ มันตรงแล้ว มันตรงแล้ว เฮาก็สิหมุนไปให้เบิ่ง หมุนมาด้านหน้านะครับ หมุนมาด้านหน้า ฐานเหล็กคีบมันก็สิตรงคือเก่านะครับ เหรียญ ระหว่างเหรียญกับเหล็กคีบนะครับ มันก็สิแบ่งเท่าๆ กันนะครับ ก็สามารถที่สิเบิ่งได้ว่าเป็นเหรียญพระเศียรขวางนะครับ ก็คือเหรียญนี้นะครับ ก็เหรียญละ 300 บาทนะครับ ต่อมานะครับ เหรียญที่สอง เหรียญที่สองนี่ก็คือกันนะครับ เป็นเหรียญพระเศียรตรง คือกัน คือกันหมายถึงให้สังเกตนะครับ ให้สังเกต สังเกตเหล็กคีบนะครับ ถ้าคิดว่าเหล็กคีบกับเหรียญเนี่ยนะครับ มันได้สัดส่วนกันแล้วนะครับ ก็สิได้หมุน หมุนมาด้านหลังนะครับ หมุนมาด้านหลัง มันก็สิเป็นในลักษณะ นะครับ เป็นในลักษณะเหล็กคีบกับเหรียญมันได้สัดส่วนกันนะครับ ตรงกลางนี่มันตรงขึ้นนะครับ มันก็เป็นเหรียญพระเศียรตรงนะครับ เป็นเหรียญพระเศียรตรง เหรียญพระเศียรตรงนี่ เซียนเขาก็ขายเหรียญละ 500 บาท ซื้อเขาก็ซื้อกันเหรียญละ 500 บาทนะครับ เนี่ย สองเหรียญนี่นะครับ พระเศียรตรงกับพระเศียรขวาง พระเศียรขวางกับพระเศียรตรง พระเศียรขวางเหรียญละ 300 พระเศียรตรงเหรียญละ 500 คู่นี้ก็ขาย 800 นะครับ สนใจก็คอมเมนต์มา สนใจคอมเมนต์มาขอช่องทางการติดต่อ เฮาให้ช่องทางการติดต่อไปนะครับ ก็ทักเข้ามา เฮาก็สิทักเข้ามาว่าต้องการเหรียญคู่นี้นะครับ เฮาก็สิเฮ็ดคลิปวิดีโอสั้นไปให้ท่านเบิ่งอีกรอบหนึ่ง พร้อมทั้งราคานะครับ ถ้าท่านต้องการ ท่านก็ยืนยัน ยืนยันเสร็จแล้วก็โอนมานะครับ โอนแล้วเฮาก็ส่งเหรียญไปนะครับ นี่คือขั้นตอนของการซื้อขายจากทางช่องพาเบิ่ง ชาแนลนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ คลิปวิดีโอต่อไปนะครับ เฮาก็สิได้มาขายเหรียญอีกคือเก่านะครับ เพราะช่องของเฮานี่ ช่วงนี้นะครับ ทำรายการขายนะครับ ครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไป เอาไว้พ้อกันใหม่กับคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีครับ